หนึ่งไอเดียในการเลี้ยงไก่แบบปล่อยอิสระแต่เคลื่อนที่ได้นะครับ โดยการทำบ้านไก่แบบเคลื่อนที่นะครับ วิธีนี้เนี่ยครับจะช่วยให้ไก่สามารถเดินเล่นจิกกินแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติได้นะครับ โดยที่ไม่ทำลายพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะครับ บ้านไก่เนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เราสามารถเอาบ้านไก่ไปตั้งตรงที่มีจอมปลวกอยู่ได้นะครับ ไก่ก็จะจิกกินที่จอมปลวกนะครับ เอาไปตั้งตรงที่มีวัชพืชอยู่เยอะๆนะครับ ไก่ก็จะจิกกินวัชพืชนะครับ และอีกอย่างนะครับ ไก่ก็จะถ่ายมูลนะครับ ให้ต้นไม้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ด้วยนะครับ โดยตัวบ้านไก่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นกรงสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ พื้นด้านล่างก็จะเปิดโล่งนะครับ มีหลังคาเหมือนกันนะครับ ในกรงตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่สำหรับให้ไก่ไข่ด้วยนะครับ แล้วก็มีคอนมีระบบให้น้ำนะครับ แต่ว่ามีล้อนะครับ เราสามารถเข็นบ้านไก่นะครับ ไปจุดต่างๆ ที่เราต้องการได้นะครับ ไก่ก็จะเดินไปจิกกินไปนะครับ วิธีนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับ เรื่องของการพลิกสถานที่ เรื่องของไก่ได้ออกกำลังกาย เรื่องของการกำจัดวัชพืชนะครับ เรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีไอเดียที่มีคนทำแล้วนะครับ ในต่างประเทศนะครับ ในประเทศไทยเราก็เริ่มเห็นอยู่บ้างแล้วนะครับ มันเจ๋งจริงๆเลยครับ พ่อเลี้ยงเลยเอามาฝากเอามาแนะนำกันนะครับ ลองเอาไปทำกันดู เพื่อเราจะได้ไข่ไก่ที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ